สวัสดีครับ เรา Sing Drinking Water วันนี้เราขอเสนอนวัตกรรมประเภทการบริการที่จะเข้ามาจัดการกับระบบขนส่งน้ำดื่มให้กับโรงงานทั่วประเทศ โดยในวันนี้เราจะนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Sing ซึ่งแพลตฟอร์มของเราจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับโรงงาน เช่น ปัญหาการทำแบรนด์ การจัดการกับออเดอร์ ปัญหาการจัดส่ง และการจัดการกับข้อมูล แพลตฟอร์มของเรายังมีระบบในการคำนวณหาเส้นทางการจัดส่งที่ใกล้ที่สุด ของบ้านของลูกค้าทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนส่งสำหรับโรงงานไหนที่มีความสนใจอยากจะมีแพลตฟอร์มใช้ให้กับโรงงานสามารถติดต่อเราได้ ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์หรือผ่านทาง คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ